กบสุวนันท์พาลูกดำนาต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกนักแสดงสาวที่ยังคงเป็นตำนานและแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักกับกบสุวนันท์โดยเธอได้สมรสกับดาราหนุ่มอย่างบรูคดานุพรปุณณกันต์ซึ่งปัจจุบันได้มีพยานรักด้วยกันถึงสองคนนั่นก็คือน้องณดาและน้องณดลซึ่งปัจจุบันก็ได้โตกันแล้วโดยตั้งแต่เล็กจนโตสาวกบก็คอยสอนบุตรเป็นอย่างดีทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตและพร่ำสอนให้เป็นคนดีอยู่เสมอทำให้บุตรทั้งสองคนแม้กระทั่งจะเป็นบุตรดาราก็วางตัวดีและมีมารยาทกับทุกคนเสมอโดยสาวกบได้เผยห้าเคล็ดลับการเลี้ยงดูบุตรโดยเธอกล่าวว่า หนึ่ง ควรสอนให้บุตรรู้จักการลงมือทำ สอง พาบุตรเข้าหาธรรมะ สาม สอนให้พี่น้องต้องรักกัน สี่ สอนให้บุตรรู้จักทำงาน ห้า ให้บุตรมีกิจกรรมพัฒนาสมองเสมอโดยล่าสุดสำหรับครอบครัวปุณณกันต์ที่ล่าสุดคุณพ่อบุ๊กดนุพงษ์และคุณแม่กบสุวนันท์ก็ได้ควงบุตรสาวบุตรชายสุดที่เลิฟน้องณดากับน้องณดลไปทำกิจกรรมในวันหยุดเพื่อเรียนรู้วิถีชาวนาปลูกข้าวซึ่งบุตรทั้งสองก็สนุกสนานและชื่นชอบไม่เบาเลย